การทำวัตรเช้าก็เสร็จ สิ้นไป ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น สวดบทมหาจักรพรรดิ เราก็สวดทุกวันทุกวัน เราให้มีความศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญานี่ มีความศรัทธาเป็นพื้นฐานแห่งการสร้างคุณงามความดี เป็นพื้นฐานแห่งคนดีทั้งหลาย ถ้าเรามีความศรัทธา มีปัญญาแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงต่อคุณงามความดีเหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นเนี่ย ขึ้นแต่วันนี้ก็ 13 แล้ว พรุ่งนี้ก็ 14 พระจันทร์เต็มดวง การสร้างคุณงามความดี การสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีก็เหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นเนี่ยนะ มันจะขึ้นเต็มไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ในสุดเหมือน พระจันทร์วันเพ็ญขึ้น 14 ค่ำบ้าง 15 ค่ำบ้าง วันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป การสร้างคุณงามความดีเหมือนเราทานข้าวต้องทานทุกวันทุกวัน การใส่บาตร การทำบุญ การสร้างคุณงามความดี การสวดมนต์ การแผ่เมตตา การโมทนาบุญ เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่ได้ ปล่อยวันเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่สร้างคุณงามความดี ไม่สร้าง ความศรัทธาให้เกิดขึ้น ความเพียรก็ไม่มี สติก็ไม่มี สมาธิความตั้งมั่นก็ไม่มี ปัญญาความรอบรู้ ในกองสังขาร รอบรู้ใน สังขารว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ไม่ใช่เกิดมาเบียดเบียนกัน แต่เกิดมาเพื่อจะสั่งสมสร้างสมคุณงามความดี เกิดมาเพื่อจะเกื้อกูลจะพากันไปสู่มนุษย์สมบัติ สู่สวรรค์สมบัติเข้าถึงพระนิพพานสมบัติได้ ต้องมี ความศรัทธานี่เป็นพื้นฐาน ถ้าเราไม่มีความศรัทธา มันก็ไม่เป็น สิ่งที่ทำให้เราเต็มได้เนี่ยศรัทธากับตัวศรัทธา ถ้าเราไม่มีศรัทธาก็ไม่ให้ทาน ทานเป็นพื้นฐานของคนดีทั้งหลาย วัดให้วัตถุสิ่งของเป็นทาน สองให้ธรรมทานทางจิตใจเนี่ย ถ้าเราจิตใจมีธรรมทานทุกวันทุกวัน มีการกราบพระ3 ครั้ง 6 ครั้ง 9 ครั้งจะกราบมากกว่านั้นยิ่งดีเนี่ยการกราบพระนอบน้อม ต่อพระพุทธเจ้าที่เป็นผู้ที่สูงสุด กราบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ ผู้ใดประพฤติตามธรรมเป็นผู้ที่ เข้าถึง ความหลุดพ้นได้ประพฤติเหมาะควรแก่ธรรมไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเนี่ยถ้าเราน้อมเข้าใส่ตัวแล้วจิตใจเราก็จะมีความเชื่อ ว่าเราจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่จำพยายามไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น เราไม่จะไม่เห็นผิดตามครรลองคองธรรมเราจะเป็นผู้ว่าทำดีได้ดีมีแน่นอนทำชั่วทำให้ตกอบายภูมิได้ เราอย่าไปมัวเมาในสิ่งภายนอก อย่าไปมัวเมาน้ำดองของเมาทั้งหลาย ถ้าเมาน้ำดองของเมาก็เกิดการผิดเถียงกัน ทุบตีกัน การทำร้ายทำลายกัน ก็เสียความเป็นผู้เป็นคน เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจสูง จิตใจที่สูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน แม้สัตว์เดรัจฉาน สุนัขก็มันยังไม่กินของมึนเมาเลย มันย่อมกินสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของมันนั่น สุนัขทั้งหลายเขาอาจจะเป็นผู้มีบุญเหมือนที่ในสมัยพุทธกาลก็มี สมัยก่อนก็มีนะ คนที่หนีจากที่แห้งแล้งกันดารมา ทั้งผัวทั้งเมียมีลูกน้อยคนหนึ่ง มาด้วยความยากแค้น ด้วยการแห้งแล้งทุกขพิกภัย เป็นผู้ที่ไม่สามารถอยู่ในบ้านเมืองตัวเองที่อยู่ได้ ก็พาลูกพาเมียหนีมาจากที่แห้งแล้งกันดารมา พอเดินมาได้ครึ่งทางก็ฝ่ายเมียก็อุ้มลูกมา ฝ่ายผัวก็ผลัดเปลี่ยนกันเอาลูก แต่ฝ่ายผัวไม่รักลูกเท่าไหร่ เอาลูกไว้ทิ้งไว้ข้างทาง ฝ่ายเมียก็ถามว่าลูกไว้ทิ้งที่ไหน พอเอาไว้วิ่งไว้ข้างทางก็ตามไปเก็บมาเอาอีก ในที่สุดลูกน้อยก็ตายไป ลูกน้อยก็ตายไปจากแม่ แม่ก็เสียใจก็บ่นเพ้อรำพันว่า ชีวิตคนเรานี่ก็อยู่กันสองคนนะ สามคนก็ตายไปคนก็เหลือสองคนนะ ท่านก็ได้เกิดมาที่บ้านเศรษฐีร่ำรวย บ้านเศรษฐีก็เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้ที่อุปัฏฐากพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็มาบิณฑบาตบ้านเศรษฐีทุกวันทุกวัน ท่านเห็นคนที่หนีภัยแล้งมาก็พามาทานข้าว ฝ่ายผัวก็ตะกะตะกามการกินของบริโภคของมากเกินไป ในที่สุดก็ไม่ย่อย ไม่ย่อยก็ตาย ก่อนที่จะตายก็จิตไปคิดถึงสุนัขที่อยู่ในบ้านเศรษฐีนั่นนะ เพราะว่าสุนัขนี่มันเกิดในบ้านเศรษฐีมันโชคดีนะ เรานี่ไปเป็นคนจริง แต่เราไปอยู่ที่ไม่เหมาะควร เราเกิดมีความทุกข์ มีความอิจฉา มีความอิจฉาหมา พอตายเสร็จก็ไปเกิดในท้องหมาเลย นี่แหละ คนก็เกิดเป็นหมาก็มี นี่แหละ หมาก็เกิดเป็นเทวดาก็มี ยังมีเลย นี่แหละ อันนี้คือว่า พอตายไปเป็นหมาแล้ว หมานั่นก็ไปนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย เป็นผู้ที่รู้จักว่าไหนเป็นบุญไหนเป็นกุศล วันไหนเศรษฐีจะนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้หมาตัวเนี้ยไปเห่าที่กุฏิพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็มาบ้านเศรษฐีเพื่อจะมากิจนิมนต์มาฉันที่บ้านเศรษฐีเนี่ย หมานี่ก็ฉลาด เวลาพระปัจเจกพุทธเจ้าทำแกล้งเดินหลงว่าหมานี่มันจะฉลาดไหม มันก็ดึงจีวร มันก็กัดจีวรดึงไว้ไม่ให้ไปทางที่ผิด พยายามไปไม่ให้มันหลงทางในป่าในเขาเนี่ย หมาตัวนี้ตายจากชาติที่หมามันก็เกิดเป็นเทวดาเลย ข้ามความเป็นมนุษย์ไปเลย ก็เกิดเป็นเทวดาเพราะบุญกุศลที่ได้อุปัฏฐากได้ ดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างดี ในที่สุดเกิดเป็นเทวดาก็เป็นท้าวสักกะ หรือว่าเป็นผู้ที่มีเสียงไพเราะมาก เป็นผู้เสียงไพเราะมาก เป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลมีบารมีได้ แต่ต่างจากสมัยพุทธกาลก็มีโตธนพราหมณ์ เป็นเศรษฐีร่ำรวยมากมหาศาล แต่ไม่เคยให้ทานไม่เคยใส่บาตรเลย ฝ่ายลูกชายก็ใส่บาตรอยู่ แต่ฝ่ายพ่อนี่ไม่ยอมใส่บาตร พอไม่ยอมใส่บาตร พอตายจากชาตินั้นก็เกิดเป็นหมาตัวเดียวอยู่ในบ้านนั้น เป็นหมาโทนตัวเดียว เรียกว่าหมาโตธนพราหมณ์ เป็นหมาดำที่อยู่ในบ้านตัวเดียว ลูกชายของเศรษฐีก็ครองสมบัติเป็นเศรษฐีต่อ ก็มีความผูกพัน มีความรักใคร่กับหมาโทนตัวเดียว โตธนพราหมณ์เนี่ย ในที่สุดพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาต มาบิณฑบาตที่บ้านเศรษฐีเนี่ย บ้านเศรษฐีโตธนพราหมณ์ ลูกชายก็ใส่บาตร แต่หมาก็ไม่พอใจก็เห่าพระพุทธเจ้าที่มาบิณฑบาต เพราะว่าตอนที่เป็นฆราวาสญาติโยมก็หวงแหนข้าวของสิ่งของไม่ยอมให้ทาน พอตายเป็นหมาแล้วก็เห่าอีก ไม่ยอมให้ทาน ไม่ยอม พุทธเจ้าว่าเธอเมื่อก่อนเป็นเศรษฐีก็ยังเป็นคนที่ขี้เหนียว เวลาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังขี้เหนียวอีกหรือ หมานั้นก็รู้ภาษาจิต ภาษาจิตได้ ก็คอตกกลับไปที่บ้านนะ ฝ่ายลูกเศรษฐีที่เป็นเศรษฐีคนใหม่นี่ก็อยากรู้ว่าพ่อไปเกิดที่ไหน ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าไปเกิดที่ไหน พุทธเจ้าถ้าอยากรู้ก็ให้ทำอย่างนี้ ก็ให้หมาตัวนี้กินข้าวมัทุปายาสอย่างดี กินข้าวเสร็จแล้วให้มันนอน แล้วให้น้ำนมกิน ให้มันอิ่มเต็มที่ พอมันนอนอิ่มเต็มที่ก็ตื่น พอมันตื่นมาก็กรอกหูว่าพ่อเอาสมบัติไว้ที่ไหน หมาโตธนพราหมณ์ก็ไปคุ้ยเขี่ยสมบัติที่ไปฝังดินไว้ สมัยก่อน สมัยพุทธกาลจะเอาไปฝังดินไว้นะ ก็ไปเขี่ยคุ้ยเขี่ยให้เศรษฐีนั้นได้ใช้สมบัติโตธนพราหมณ์ ตอนเป็นคนก็ไม่ได้ใช้ แต่ตอนเป็นหมาก็เขี่ยให้ลูกชายเนี่ย ดีกว่าเป็นสมบัติของแผ่นดินไปเนี่ย ทรัพย์ในดินสินในน้ำมันก็ยังมีอยู่ นี่นะ คนเราก็ถือว่ามีอะไรตายแล้วก็ไม่ได้อะไรไป อย่างที่เราพิจารณาสังขาร สังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เราสังขารนี้เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา เราให้พิจารณาว่ากายสังขารของเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นการแปรปรวนไป เป็นกองทุกข์ เป็นสมุทัย ทำให้เกิดทุกข์ เพราะอะไร ทำให้เกิดสมุทัย เพราะตัณหาความอยากนั่นแหละ อยากในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ในธรรมารมณ์ ก็ทำให้อยาก อยากในสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของ หารูป หาเสียง หากลิ่น หารส มาปรนเปรอ เป็นกามคุณ กามโทษก็ได้ แต่ถ้าเป็นคุณคือว่าเกื้อกูลในทางดี เกื้อกูลในการมีศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน ก็อยู่ด้วยกันด้วยดี ถ้าเราเสมอด้วยกันสี่อย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันรอดปลอดภัย ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไป จนตราบเท่าไม่มีการถกเถียง ไม่มีการเสียดสี ไม่ทำร้ายทางวาจา ไม่ทำร้ายทางกายเนี่ย หรือว่าทางใจก็มีขัดเคืองกันไม่ แต่ก็ไม่ทำร้ายด้วยวาจาเนี่ย พุทธเจ้าท่านว่าให้เรามีศีลห้า ปาณา ทินนากาเม มุสา สุรา ไม่ให้ผิดศีลห้า ถ้าเรามีศีลห้าไม่พอ เราต้องมีเสมอด้วยกัน ศีลเสมอกัน จาคะกัน จาคะออกไปเสมอกัน ศรัทธาเหมือนกัน ปัญญาเสมอกัน ก็อยู่ด้วยกันได้ เราก็อยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่ง แต่ต้องมีคุณธรรมอีกสี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง ความอดทน มีธรรมที่ต้องครองคู่ไปการประพฤติปฏิบัติธรรม หนึ่ง ความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะ พุทธเจ้าท่านว่า ถ้าเรามีตบะ มีความอดทนอดกลั้นอย่างยิ่ง เป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส เราก็อยู่ด้วยกันได้ หนึ่ง คือว่าธรรมต้องมีอยู่ในใจ หนึ่ง ความอดทน สอง คือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ให้โอกาสให้กัน ให้โอกาสซึ่งกันและกัน หรือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่มีการพูดร้าย ไม่ทำลาย ไม่ตบ ไม่ตี ไม่เสียดแทงด้วยคำพูด ไม่ตบตีทางกาย อันนี้คือว่าให้เกียรติซึ่งกัน ไม่ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน สอง สาม คือว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีความให้อภัยซึ่งกันและกัน เราก็อยู่ด้วยนานไปเรื่อยๆ เราก็อยู่ด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยกรรมฐาน ด้วยการประพฤติปฏิบัติที่เหมาะควรก่อนกับเราเนี่ย การให้อภัยกันก็เป็นสิ่งที่ดี ข้อที่สี่ ธรรมะข้อที่สี่คือว่าการยอมรับผิดรับถูกซึ่งกันและกัน ผิดเราก็ต้องยอมรับ ถูกเราต้องรับ แต่ต่างคนต่างถกเถียงกัน ต่างคนต่างวุ่นวายกัน ไม่ยอมรับความผิด ความถูกซึ่งกันและกัน เกิดการเบียดเบียน การเสียดสีทางวาจา การตบ การตีทางกาย ก็ทำให้อยู่ลำบาก แล้วก็ไม่มีความเมตตา ไม่มีความกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มีความมุทิตา ไม่มีอุเบกขา ไม่มีพรหมวิหารสี่ เกิดมาก็มาเบียดเบียนกัน เกิดมาทุกภพทุกชาติ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย คนเราเกิดมา เกิดแก่เจ็บตายเสมอกัน แต่เรามีกรรมบุญกุศลไม่เท่ากัน ถ้าเรามีบุญกุศลมาก เราก็จะเป็นผู้ที่อยู่ อยู่ด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยกรรมฐาน ด้วยการพิจารณาว่า พระอนิจจังไม่เที่ยง พระทุกขังเป็นทุกข์ พระอนัตตาไม่ใช่ของเรา แม้แต่ฟันซี่เดียว มันก็ไม่ใช่ของเรา เวลาหลุดออกจากปากเราไปแล้ว มันก็ไม่ใช่ของเรา เขาไปเผาไปตบไปตี มันก็ไม่มีความเจ็บปวดนะเนี่ย อันนี้คือว่ากระดูกในร่างกายที่มันเป็นฟัน กระดูกอ่อนนะ มันเล็บมันก็เป็นกระดูกอย่างหนึ่งเนี่ย พุทธเจ้าให้พิจารณากรรมฐานห้า นี้นาพุทธองค์ถ้วนถ้วนทุกองค์ทรงชี้แผ่ผาย เป็นมูลฐานเกล้า เป็นเค้าบรรยายให้เราทั้งหลาย น้อมนำจำเริญ ผมขนนี้นั่น หมายมั่นว่าดี ดกดำเต็มที่ ว่าดีมากหลาย เล็บฟันอีกหนา ก็ว่าเฉิดฉายยามเยิ้งแย้มพรายเหมือนพายสินสี หนังอีกห่อหุ้มอบอุ้มกายีว่างามเลิศที่ มีทั่วกายา ผมขนชี้ไขมีในกายา เห็นได้ด้วยตาทั้งหนังเล็บฟัน ให้เรานั่งพินิจน้อมพิจอย่าผันที่เราสำคัญ หมายมั่นเป็นตนหมายว่าดีงาม แลทรามตัวตนใช่คนใช่ท่าน มันเป็นแต่ธาตุดินเท่านั้นที่เราเห็นอยู่ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นขาคือเล็บทั้งหลาย ทันตาคือฟันทั้งหลาย ตะโจหนัง เนื้อหนังที่มันห่อหุ้มปิดบังเลือดเรา ร่างกายเนื้อหนังเราเนี่ย คือว่าหนังที่มันหุ้มห่อทำให้เรามีของที่สกปรกมันไหลออกทางทวารทั้งเก้า มีอะไรทวารทั้งเก้า มีตาสอง มีหูสอง มีจมูกสอง มีทวารหนักทวารเบา อันนี้ทวารทั้งเก้า เราต้องทำความเข้าใจว่าเรามีทวารเสมอด้วยกัน ไม่ว่าผู้หญิง ไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าคนดีคนไม่ดีมีเสมอกัน เราต้องมีความเมตตาซึ่งกันและกัน ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าตาเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ หูเราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ จมูกต้องใช้เป็นประโยชน์ ลิ้นต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ กายก็ต้องใช้ให้ประโยชน์ ใจก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรมนะ มันถึงจะไม่เบียดตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เรามีตา เราก็ต้องพิจารณาว่าตาเรามันติดในรูป ในเสียงขนาดไหน หูเนี่ยติดในเสียงขนาดไหน จมูกมันติดในกลิ่นขนาดไหน ลิ้นมันติดในรสขนาดไหน กายมันเพลิดเพลินในผัสสะอารมณ์ขนาดไหน ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะวางอุเบกขาได้ เราก็จะไม่ติดในการดู ในการได้ยิน ในการลิ้มรส ในการสูดดม ในกายสัมผัส เราก็ไม่ติดในเวทนา เวทนามันก็มีสุข เดี๋ยวมันก็มีทุกข์ เดี๋ยวมันก็มีเฉยๆเนี่ย แต่ให้เราเฉยๆ ให้ปล่อยวาง ให้เป็นอุเบกขาธรรมให้ได้ เข้าถึงความเป็นอุเบกขาธรรม หรือเข้าถึงความเป็นอนัตตา สิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ มันเป็นของอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ถึงว่าร่างกายจักขุวิญญาณ วิญญาณทางตา โสตวิญญาณ วิญญาณทางหู ฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูก ชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางลิ้น กายวิญญาณ วิญญาณทางกาย มโนวิญญาณ วิญญาณทางใจเนี่ยนะ เพราะจิตใจเรามันหุ้มห่อด้วยราคะ ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ เกิดชาติไหนก็มาลุ่มหลงในอุปกิเลส 16 เนี่ย หลงในตัณหา หลงในกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา มาตันอยู่เรื่อย มันก็ตันเข้าไป มันก็ทุกข์เข้าไป ทุกข์เข้าไป ในที่สุดก็ไม่เห็นใครได้อะไรไป ถึงจะสวยงามเท่าไหร่ ที่ท้ายที่สุดก็ต้องแตกสลายไป ไปสู่ธาตุดิน ธาตุน้ำ พอธาตุลมหมดไฟก็ดับ พอไฟดับก็เหลือแต่ธาตุดินนะ ธาตุดินธาตุพ่อมี 20 ตั้งแต่เกศาจนถึงมัตตะเกมัตตลุงเนี่ย เนี่ยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุแม่ แม่ธรณี แม่คงคา แม่โทสพ แม่ทัพต่างๆ คือว่าเป็นแม่น้ำ คือว่าเป็นธาตุแม่ ที่เราซึมซาบ เรามี 12 อย่าง คือว่าน้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมันข้น อสู น้ำตา นาวสา น้ำมันเหลว กิโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ลสิกา น้ำมันไขข้อ มุตตัง น้ำมูตร เนี่ยนะ อันนี้คือว่าธาตุแม่มันมี 12 อย่าง ให้เราพิจารณาเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา แค่ยืมอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว การที่เราพิจารณาให้เป็นธาตุนี้ เป็นพุทธจริตที่เราต้องพยายามพิจารณาทุกวัน เห็นธาตุดินเป็นก้อนเข้มแข็ง เห็นธาตุน้ำที่มันอยู่ในน้ำลาย น้ำเหลือง น้ำเลือดต่างๆ เนี่ย เรียกว่าเห็นธาตุน้ำ ธาตุดินเป็นธาตุพ่อธาตุแม่ ธาตุลมที่เราหายใจเข้าเย็นบ้าง หายใจอุ่นมั่ง มันก็เป็นธาตุลมที่ขับเคลื่อน ทำให้ธาตุไฟมันอยู่ได้ในร่างกาย พอลมหมดไฟก็ดับ พอไฟดับมันก็เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำ จิตไม่สามารถสิงสถิตอยู่ในร่างกายได้ ย่อมไปสู่ภพภูมิใหม่ ย่อมไปสู่ภพทั้งสาม ภูมิทั้งสี่ ถ้ามีบุญมาก มีกุศลมาก เราก็เกิดเป็นมนุษย์สมบัติ มีศีลห้า มีกรรมบถ 10 ก็เกิดเป็นมนุษย์สมบัติ ถ้ามีศีลห้า กรรมบถ 10 แล้วมีหิริ ความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ก็เกิดเป็นเทวบุตรเทวดา เนี่ย ถ้าเรามีสมถะ การเจริญสมถะ เจริญพิจารณาเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาไปเรื่อย แล้วก็จะเป็นพรหม เข้าสู่พรหมโลก คือว่าเจริญสมถะ เจริญฌาน ไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นผู้ที่เข้าสู่ชั้นพรหม ถ้าผู้ใดมองเห็นว่าสักนี้เป็นแต่ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าถึงความเป็นอนัตตาแล้ว มันก็ไม่เวียนว่ายตายเกิดย่อมปล่อยวางสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาสได้ ละ สังโยชน์สามได้ก็เข้าถึงโสดามรรคโสดาผล ผลคือสิ่งที่ได้มรรคคือว่าสิ่งที่กำลังเดินเข้าไปถึงนี่แหละ ถ้าเรารู้ว่าโสดามันเป็นยังไง เพื่อจะทำให้เราไม่ยึดติดในอุปทานในขันธ์ห้า ไม่ติดในนามธรรม นามธรรมคืออะไร เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปธรรมคือร่างกายที่เข้มแข็งเนี่ย ที่เข้มแข็งคือว่าธาตุดินธาตุน้ำที่ว่าเข้มแข็งที่มันอ่อนนุ่มเนี่ย ธาตุน้ำธาตุแม่อ่อนนุ่ม ธาตุแข็งคือว่าธาตุดินของเราเนี่ย ธาตุดินธาตุน้ำมันซึมซาบนี่ ในร่างกาย ธาตุไฟก็อยู่ในร่างกายที่ทำให้ธาตุลม หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงทำให้เรามีธาตุสี่นี้ เนี่ยการพิจารณาธาตุเราก็เป็นสิ่งที่เราต้องหาพุทธจริตของตัวเองให้ได้ บางคนก็มีราคะจริตติดในความสวยความงาม ราคะจริตต้องแก้ด้วย การเพ่งอสุภะ การพิจารณาให้เห็นเป็นสิ่งของไม่สวยไม่งาม เนี่ยการพิจารณาราคะให้เราพิจารณาอสุภะกรรมฐานให้พิจารณาเป็นของสกปรกของที่เรากินเข้าไปก็หมุนเวียนเข้าไป พูดง่ายๆเหมือนเรากิน อุจจาระปัสสาวะเข้าไป อุจจาระคือว่าธาตุดิน ปัสสาวะนี่ก็ธาตุน้ำ กินน้ำกินดินเข้าไป แต่มันเปลี่ยนแปลง มันเป็นผักเป็นผลไม้เป็นข้าวเป็นอะไร แต่มันก็มาจากธาตุดินจากธาตุน้ำนะ อันนี้เราพิจารณาเป็นปรมัตถ์แล้ว เราย่อม เห็นว่าธาตุดินธาตุน้ำมันอยู่ในสังขารร่างกายเรากินมูดกินคูดเข้าไป ในที่สุดเราก็ต้อง จากสังขารร่างกายไม่ใช่เป็นของเรา ไม่เป็นของเรา เป็นของที่ซึมซาบอยู่ เป็นของเข้มแข็ง นี่นะธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลม คือว่าลมหายใจเข้าก็พุท หายใจก็ออกโธ พุทโธมันมีความอุ่นความเย็นอยู่ในลมหายใจอยู่นี่ทำให้สังขารร่างกายเราตั้งอยู่ได้ ทำให้เรายังไม่ตาย ถ้าลมหมด ไฟก็ดับ พอไฟดับเหลือแต่ธาตุน้ำ ก็เขาก็ต้องไปเผาบ้าง ไปฝังบ้าง บางทีก็ปล่อยให้นกให้กาให้ หนอนชอนไชกันไป เนี่ยสังขารร่างกายไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอน พุทธเจ้าให้พิจารณาอสุภกรรมฐานเพื่อดับราคะ เพื่อดับราคะความเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์นี้ อันนี้เจริญอสุภกรรมฐานเราต้องหมั่นเจริญไว้ ถ้าเราเจริญไว้เราก็ดับราคะ ถ้าเราอยากดับโทสะก็ต้องมีศีล มีศีลเป็นพื้นฐานกรรมฐาน ศีลห้า ศีลห้ากาเมบ้าง หรือว่าศีลแปด ศีล 10 ศีล 227 นี่ ศีลสามารถดับความโกรธได้ ถ้าดับความโกรธได้ก็เราต้องมีศีลเนี่ย ถ้าดับความโลภได้ต้องมีการให้ทาน นี่นะ แต่ถ้าเราอยากดับความโกรธ เราต้องมีศีลให้มั่นคง ศีลห้า อพรหมจริยาก็ตาม ศีลห้ากาเมก็ตาม ปาณาทินนา มุสาสุรา ปาณาทินนา กาเม มุสาสุรา นี่เป็นสิ่งที่เราต้องถือเป็นประจำ อย่างญาติโยมก็ถือศีลห้ากาเมบ้าง อพรหมจริยาบ้าง และศีลแปด ศีล 10 ศีล 227 ของพระภิกษุนี่ ศีลสามารถดับความโกรธได้ ถ้าอยากดับความหลงได้ เราก็ต้องมีการเจริญการพิจารณากรรมฐาน เกสา โลมา นขา ทันตา เจริญว่าก้อนทุกข์เป็นอะไร ก้อนทุกข์ก็คือสังขารร่างกายของเรานี่แหละ ที่พุทธเจ้าท่านเห็นคนแก่ ท่านก็เตรียมออกบวชแล้ว เห็นคนเจ็บก็เตรียมออกบวชแล้ว พอเห็นคนตายจริงๆ ท่านก็เตรียมออกบวช อีกหน่อยเราก็ต้องตาย นี่นะ เราเห็นเทวทูตทั้งสี่ เราไม่น้อมมาใส่ตัว มันก็เห็นแค่ผ่านไป ถ้าเราเห็นเรามาน้อมใส่ตัว เราก็จะพร้อมประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาท ไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆ อีกหน่อยเราก็ต้องตาย อีกหน่อยเราต้องเจ็บต้องตาย แต่เราไม่รู้ว่าความตายความเจ็บจะถึงวันไหน ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวตายไว้ เตรียมตัวสร้างคุณงามความดีไว้ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้เต็มที่ พอพุทธเจ้าเดินไปอีกหน่อย ท่านก็เห็นสมณพราหมณ์ผู้ออกบวชนะ ออกบวชจากโลก สละโลกแล้ว ท่านเลยมีความปรารถนา มีความตั้งใจเพื่อจะเป็นนักบวช เป็นผู้ที่สละโลก เพื่อจะหาโลกุตตรธรรม ธรรมที่เหนือโลกมาสั่งสอนราหุล มาสั่งสอนพิมพายโสธรา มาสั่งสอนพระเจ้าสุทโธทนะพ่อของท่าน ก็มาโปรดพระมารดาของท่านที่อยู่ในชั้นสวรรค์นั้น นางสิริมหามายา เป็นแม่ของท่านที่ให้กำเนิด แต่ให้ท่านให้กำเนิดแค่ 7 วัน ท่านก็สวรรคตไป ไปสู่ชั้นดุสิตเนี่ยนะ อันนี้คือว่าแม่ของพระเจ้าสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ตายก็ไปเกิดอยู่เป็นเทพบุตรอยู่ชั้นดุสิตเนี่ย เป็นผู้ที่รอจะเกิดเป็นแม่ของพุทธเจ้าองค์ที่ 5 อีก พระศรียเมตไตร ท่านก็เป็นเทพบุตร ตอนนี้ก็เป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตอยู่ เป็นพุทธมารดา พุทธบิดาเป็นอยู่มากนี่ ชั้นดุสิตเป็นที่ของอยู่ของพระอริยเจ้าก็ว่าได้ นี่นะ ชั้นดุสิตนี่เราต้องไปเพื่อจะสร้างคุณงามความดี พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ถึงชั้นดุสิต หรือว่าชั้น ยามาชั้นธรรมิสวัตตีอะไรต่างๆ ที่หกชั้นด้วยกัน เราต้องทำบุญให้กุศลให้เต็มที่ เราต้องมีหิริโอตตัปปะถึงจะเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาได้นี่ ฉะนั้นเราต้องพิจารณา พิจารณาไม่ให้เราหลงเพลิดเพลินในกาลเวลา ไม่หลงในตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงในสิ่งต่างๆ ลืมบุญคุณพ่อแม่ ลืมบุญคุณพุทธศาสนา มัวเมาในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส มันก็ทำให้เราตกจมไปสู่ความทุกข์ในปัจจุบันและอนาคต เพราะปัจจุบันมอมเมา อนาคตย่อมหลงใหลใฝ่ฝันไปในสิ่งต่างๆ พุทธเจ้าเลยสอนให้เรารู้จักว่าเราต้องมีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน มีการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามนี่ เนี่ย ถ้าราคะจริตเราก็พิจารณาอสุภะ โทสะจริตเราก็ต้องมีศีล โมหะจริตต้องพิจารณาภาวนา ภาวนาคือการพิจารณาสังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเนี่ย ราคะจริต โทสะจริต โมหะจริต พุทธจริตก็เจริญดินน้ำลมไฟเนี่ย เจริญพิจารณาว่าดินน้ำลมไฟเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน อีกหน่อยมันก็จากกันไป มันก็จากเรา เราต้องจากมัน เนี่ยพุทธจริต ต่อไปวิตกจริต เราต้องฟังธรรม เจริญสติ เจริญสมาธิ ปัญญา ถ้าศรัทธาจริต ถ้าวิตกจริต เราก็ต้องหมั่นพิจารณาธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ เนี่ย พุทธเจ้าถึงว่าคนในโลกนี้มีหกจริต หนึ่ง ราคะจริต สอง โทสะจริต สาม โมหะจริต สี่ พุทธจริต ห้า วิตกจริต หก ศรัทธาจริตเนี่ย ศรัทธาจริต เรามีทั้งหมดจริตแบบไหน เราพยายามสร้างสมสั่งสมบุญกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้น อริยทรัพย์เจ็ดประการ ให้เรามีศรัทธา ให้เรามีศีล เรามีหิริ ความละอาย โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก จาคะ จาคะ สิ่งไม่ดีออกไป รักโลภโกรธหลงไป ราคะ โทสะ โมหะออกไป จิตใจก็เบาจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เราก็จะกายเบาจิตเบา เราพยายามกั้นอกุศล เพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น เพียรชำระของเก่า สาม พยายามทำกุศลให้ถึงพร้อม สี่ รักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้นี่ สัมมาประธานสี่ เราต้องมี ถ้าเราไม่มีก็เข้าถึงโพธิปักขิยธรรม 37 ไปไม่ได้ อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด พละห้า อินทรีย์ห้า สัมมาประธานสี่ นี่นะ แล้วโพชฌงค์ พละห้า อินทรีย์ห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปดเนี่ย รวมเป็น 37 ประการด้วยกัน ฉะนั้นเราต้องหมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นโมทนา หมั่นอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย เพราะจิตใจเราก็จะมีความสุขในการสร้างบุญสร้างกุศล ในการพิจารณาศีลธรรมกรรมฐาน เราจะไปพิจารณาว่าศีลเราต้องอยู่ในใจของเรา อยู่ในวาจาของเรา อยู่ในกายของเรา ก็เราจะเป็นผู้ที่มีความสุข ความสงบร่มเย็น ใจดีใจสบาย อยู่ที่ไหนก็สบาย ตายไปแล้วก็ไปด้วยบุญด้วยบารมีที่อยากเป็นมนุษย์สมบัติ แล้วก็ไปเป็นมนุษย์สมบัติ อยากเกิดเป็นสวรรค์แล้วก็ไปสู่สวรรค์ อยากเป็นพรหมแล้วก็ไปสู่พรหม ถ้าบุญบ่มีพอ ถ้าบ่มีเต็มที่เต็มกำลัง บ่มี 10 เต็มที่ เราก็ปรารถนาเพื่อจะหลุดพ้นเป็นอริยเจ้า คือว่าต้องสร้างบารมีถึงสองอสงไขย ถ้าพุทธภูมิต้องสร้างถึงสี่อสงไขย ถ้าปัจเจกภูมิต้องสร้างถึงสามอสงไขยเนี่ย ฉะนั้นเราต้องทำปัจจุบันให้ดี ถ้าปัจจุบันดี อนาคตย่อมดี เหมือนพระจันทร์ข้างขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นเต็มดวงไปเรื่อย เวลาพระจันทร์ข้างแรมก็เหมือนให้กิเลสเราหมดบางไป เหมือนพระจันทร์ข้างแรมให้เบาบางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ในสุดก็จะหมดไปนะ ฉะนั้นพระจันทร์ข้างขึ้นเหมือนเราสร้างคุณงามความดีให้มันเต็มที่เต็มกำลัง สำหรับบาปกรรมที่เรามีอยู่แล้ว ถึงเรามีเยอะให้มันหมดไป เหมือนพระจันทร์ข้างแรมให้มันเบาบาง เบาบางไปจนหมด เหลือแต่คุณงามความดี ไปสู่มรรคผลพระนิพพาน จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำนี้ แผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยาก มีความลำบาก มีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราได้กระทำ ได้บำเพ็ญร่วมกัน ได้สร้างบารมี ได้เกิดเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นปู่ เป็นย่า เป็นตา เป็นยาย เป็นลูก เป็นหลาน จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศล คุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้น ผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ